สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทาง Channel YouTube นะครับวันนี้วันที่ 25 นะครับ สิงหาคมแล้วนะครับใกล้สิ้นเดือนแล้วนะครับก็เดี๋ยวมาไม่พูดพร่ำทำเพลงขอพูดถึงเลขกลุ่มนี้เลยละกันนะครับเพราะว่ามาช้านะครับเดี๋ยวใกล้ที่จะ เข้าสอนแล้วนะครับเพราะว่าเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่มากวาด <laughs> ทำความสะอาดลาน หน้าโรงเรียนเลยเสียงดังนะครับก็เลยรอเวลาให้เขากวาดเสร็จแล้วค่อยมาพูดนะครับ โอเคนะครับวันนี้เป็นเลขกลุ่มที่น่าสนใจอยู่กลุ่มหนึ่งก็คือ 517715 มีคนขอเข้ามา ว่าเอ๊ะกลุ่มนี้มันเหมือนจะดูจะขัดแย้งกันนะแต่จริงๆแล้วในความขัดแย้งนั้นไปด้วยกันได้นะครับ15เนี่ยเขาเด่นในเรื่องของ แนวความคิดวิธีการตัดสินใจแล้วก็มองอะไรมีรูปแบบมีหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน ผมว่าคนแบบเนี้ย คนรอบข้างหมายถึงว่าคนที่ทำงานด้วยจะรู้สึกดีด้วยนะครับคือเหมือนว่ามีหลักเกณฑ์แล้วก็ทำอะไรอย่างมีเหตุมีผลอยู่ตลอดเวลาแล้วก็เวลาจะคุยจะหยิบจะจับอะไรเงี้ย คนก็รู้สึกว่า น่าไว้ใจน่าไว้วางใจนะครับเพราะฉะนั้นแน่นอน15เนี่ยเป็นเลขที่หลายๆคนชื่นชอบอยู่แล้วนะครับในภาพรวมก็จะประมาณนี้แล้วก็เป็นเลขหนึ่งที่ แปลกตรงที่ว่าพอเรามีเป็นคนมีเหตุมีผลแบบนี้ปุ๊บ หลายหลายอาจารย์ก็มักจะทำนายว่าเป็นแนวที่แบบสมหวังเรื่องความรัก เดี๋ยวตรงความรักที่ผมมาเล่าให้ฟังว่าเป็นแนวไง ซึ่งหลายคนก็แปลกใจนะซึ่งแรกๆที่ผมศึกษาผมก็แปลกใจเอ๊ะทำไมแต่พอผมเข้าใจว่าอ๋อคนที่มีหลักเกณฑ์ชัดเจนแล้วก็มีเหตุมีผลเงี้ยเวลาเราพูดถึงความรักเนี่ยมักจะเข้าใจคนอื่นได้ดีมันก็เลยกลายเป็นแนวแบบว่าความรักก็โอเคด้วยนะครับคราวนี้ อีกคู่หนึ่งที่มาคู่กันก็คือ17เนาะ17เนี่ยเขาเด่นเรื่องของการคล้ายๆกัน15แต่ว่าวิธีการคิดหรือการตัดสินใจของเขามันจะดูเด็ดขาดขึ้นแล้วมันดูหนักแน่นขึ้น คราวนี้ถ้ามองในมุมดีนะนอกจากมีหลักมีเกณฑ์แล้วยังหนักแน่นแล้วก็ลงลึกถึงรายละเอียดทุกอย่าง ถ้าเป็นเรื่องการเรียนหนังสือแน่นอน เรียนหนังสือหรืองานวิชาการแน่นอนคนมีเลขนี้ในตอบโจทย์ตรงแนวแน่นอนนอกจากคุณจะใฝ่ ความรู้หลากหลายแล้วคุณยัง รู้ว่ามันเหมือนวันวิเคราะห์สังเคราะห์ แยกแยะหรือตกผลึกความรู้ได้ดีได้เก่งแต่ว่ามันจะมีข้อด้อยอีกนิดนึงตรงที่ว่า คุณมักจะพูดออกเป็นเชิงแบบมีหลักมีเกณฑ์จนมากเกินไปบางครั้งนะครับคือ คุณจะไม่ได้เด่นเรื่องของการอธิบายให้คนอื่นฟังแต่คุณจะเด่นเรื่องของการลงมือทำการลงมือทำการเข้าไปจัดการอะไรทุกอย่างเองเนี่ยคุณทำได้แล้วผมจะบอกว่าพอมี7ปุ๊บงานเล็กงานใหญ่ทำได้หมดนะครับงานเล็กงานใหญ่นี่ทำได้หมดไม่ต้องกังวลไม่ต้องซีเรียสเลยนะครับแต่ว่าที่ต้องซีเรียสจริงคือด้วยความจริงจังของคุณนะ บางทีมันก็เลย ทำให้คนร่วมงานเขารู้สึกอึดอัดแต่ข้อดีคือมันมี15ไงคุณรู้ว่าจะต้องจัดลงล็อกที่ใครอะไรยังไง อันเนี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าคนที่แบบไม่รู้เรื่องหรืออะไรเงี้ยแล้วโดนคนจัดมาเนี่ยเหมือนว่าถ้าคุณเป็นหัวหน้าเขานะ จัดรูปแบบมาเนี่ยเขารู้สึกอึดอัดเพราะคุณรู้สึกว่าเพราะคุณมองว่าคนที่เราวางแผนไว้แล้วเขาต้องทำได้ในสิ่งที่เราวางแผนไว้ เราเป็นคนแบบนั้นนะถ้านอกกรอบปุ๊บเรา จะรู้เลยแล้วคนนั้นก็จะเหมือนว่าเขาพลาด มันอาจจะเหมือนเขาอยู่ยากอะนะครับแต่อันนี้ก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าพูดถึงมองถึงมุมงานเนี่ยผมว่าถ้าตัวเขาเองเนี่ยผมว่าทำได้ดีไม่ว่าจะทำเองหรือจะเป็นคนวางแผนหรือจะเป็นหัวหน้าอะไรพวกนี้ผมว่าเขาทำได้ดี เด่นที่สุดในเลขกลุ่มนี้คือการทำงานวิธีการทำนู่นนี่นั่นน่ะ ละเอียดยิบเลยมีรูปแบบมีขั้นมีตอนมีความชัดเจนคนอื่นเห็นปุ๊บหมายถึงว่าถ้าเห็นผลงานปุ๊บ รู้ว่าเนี่ยต้องสำเร็จแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นการงานเด่นมากครับสำหรับเลขกลุ่มนี้อ่ะมาดูด้านอื่นบ้างอย่างบุคลิกภายนอกเป็นคนเงียบๆเป็นคนเงียบแล้วค่อนข้างจะเงียบมากนะครับแล้วก็แต่งตัวเรียบร้อยมาก นะครับถ้าเป็นในแนวทางของข้าราชการในแนวทางของรัฐวิสาหกิจหรืออะไรที่มันมีรูปแบบมีหรือไม่ว่าจะเป็นงานอื่นก็ตามหรือยังพ่อค้าแม่ขายก็จะเป็นคนที่แบบรู้เลยว่าทำอะไร นะครับดูได้ไม่ยากนะครับบุคลิกอาจจะดูไม่ดึงดูดแต่ดูน่าเชื่อถือ นะครับแต่ดูน่าเชื่อถืออันนี้คือด้านของบุคลิกส่วนวิธีการตัดสินใจ ข้อดีของเลขกลุ่มนี้คือจริงจังแล้วก็ตัดสินใจจากรายละเอียดทุกอย่าง ที่เขาหาได้ ถ้าสมมติเขาอยากจะซื้อรถสักคันเขาจะละเอียดมากว่าจะต้องซื้อยังไง ว่าจะต้องรถแบบไหนต้องเอาไปใช้อะไร ให้เกิดประโยชน์อย่างไรอันเนี้ย โอเคเลยถ้าคนที่ชอบแนวคิดแบบนี้หรือถ้าเป็นพวก อย่างที่ผมบอกนักเรียนนักศึกษาหรือคนที่กำลังศึกษาหาความรู้ถือว่าคุณ ตัดสินใจที่จะสมมติจะตั้งอ่านหนังสือเนี่ยโห รับรองว่าหนังสือเล่มนั้นเนี่ยแทบจะเปิด แล้วเปิดอีกจนแบบคุณจำจนขึ้นใจอ่ะประมาณนี้นะครับหรือคนจะทำงานก็ตามนะครับก็จะเป็นแนวนี้ นี่คือข้อเด่นแต่ข้อด้อยคือมันตึงครับ <laughs> มันตึงคือมันตึงมาก คือคุณจะหักนิดๆหน่อยๆเนี่ยไม่ได้เพราะฉะนั้น การที่เป็นคนตัดใจแบบนี้เด็ดขาดแบบนี้บางที มันมี17ด้วยมันรู้สึกจะสะท้อนความใจร้อนนิดนึงนะครับเพราะว่า ก็ต้องผ่อนหนักผ่อนเบาอย่าตึงมากเกินไป ถ้าไม่ตึงเนี่ยหรือว่าไม่ทำอะไรจนแบบ ทำให้คนอื่นรู้สึกตัดสินใจอะไรมันจะเด็ดขาดเกินไปอะไรเงี้ยคือ ถ้ามันต้องทำกับคนหมู่มาก คุณก็ลองวางแผนในที่มันแบบ โอเคให้คนได้ทำได้หลากหลายอย่าไปบังคับให้เขาทำเลยเพราะว่างานของคุณนี่มันละเอียดยิบๆนะครับ ก็ถ้าคนที่แรงมาเราก็อย่าไปอยู่ใกล้แล้วกันนะครับเพราะว่าแน่นอนความการใจของคุณมันแรงอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นก็แล้วแต่นะว่าเราจะชอบไม่ชอบแต่สำหรับตัวผมรู้สึกว่าเป็นคนตรงไปตรงมามากๆแล้วก็แน่นอนละ คนอื่นไม่รู้หรอกว่าคุณน่ะละเอียดแค่ไหนภายนอกมันอาจจะมองไม่ออกแต่ถ้าวิธีการตัดใจได้ร่วมงานกันเขาจะรู้เอง ซึ่ง คนแบบนี้ผู้ใหญ่จะชอบขยันไง แต่ว่าผู้ใหญ่เนี่ยต้องใจกว้างหน่อยนะ <laughs> ถ้าไม่ใจกว้างนี่คงอยู่กันไม่ค่อยยืดเท่าไหร่เพราะว่าเขาค่อนข้างจะแบบ แต่ผมมองว่าถ้าผู้ใหญ่มองภาพรวมจริงๆอ่ะคนคนนี้เก่ง เหมือนจะเป็นฟันเฟืองให้กับองค์กรได้ดีเพราะนั้นถ้าผู้ใหญ่ผ่อนหนักผ่อนเบาเป็นอ่ะคนคนนี้สามารถพัฒนาองค์กรคุณได้แน่นอนแล้วคนนี้ถ้าเกิดว่าเป็นหัวหน้าเอง แน่นอนว่าลูกน้องอ่ะ เดาทางไม่ยากครับตั้งใจมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน รับรองเขาก็ดันคุณแน่นอนนะครับมองในมุมดีกันเข้าไว้นะครับ ต่อไปเรื่องของความรัก อย่างที่ผมบอกว่าเขาจะเลือกใครเลือกจริงเลือกจังเลือกนานแต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาได้เลือกแล้วคุณจงภูมิใจเถิดว่า เขาแบบ ชอบคุณจริงๆเขากลั่นกรองมาจากใจเขาจริงๆแล้วเขาจะทุ่มเททุกอย่างให้กับคุณที่ผมเคยพูดถึงเลข2552อะไรที่ผมชอบพูดอ่ะ ในกลุ่มนี้ก็ไม่ต่างทั้งกลุ่มนะ715ก็ไม่ได้ต่างจาก25เท่าไหร่ ก็จริงจังตั้งใจแล้วก็ทำอะไรเพื่อครอบครัวเหมือนกันแต่ ต่างกันตรงที่ว่าถ้าเกิดว่า เขาเลือกคุณแล้วแล้วคุณไปหักหลังเขาคุณไม่รักเขาคุณอะไรพวกเนี้ยเหมือนมีรักสามซ่องสามเศร้ากับเขา เขาจะเกลียดคุณจนวันตายแล้วเขาจะไม่คบคุณแบบคุณอีกเลย ซึ่งมันอาจจะเป็นการฝังใจ ที่ดูหนักหนาสาหัสเหมือนกัน คือมันอาจจะมีการแรงปะทะจากภายนอกไหมผมว่าไม่ขนาดนั้นแต่ว่าเขาเป็นเหมือนจำฝังใจอ่ะเพราะนั้นก็ถ้าคุณมีแฟนเป็นเลขแบบนี้นะครับแล้ว จงเข้าใจไว้เถอะว่าเขารักคุณจริงๆนะครับรักคุณมากๆนะครับแล้วก็เขาทำทุกอย่างให้คุณได้ แต่ถ้าคุณรับคือจริงๆอ่ะก่อนที่จะตัดใจคบกับคนเลขนี้หรือว่าคนเลขนี้จะคบใครอะไรเงี้ย ก็ต้องมั่นใจกันจริงๆอะนะอันนี้ผมก็ไม่สามารถ ไปบอกใครได้ว่า จะต้องยังไงอะไรแต่ถ้าเขาดีถ้าเขาเป็นคนดีผมมองว่าเขาก็รักจริงแต่ถ้าเป็นเขาไม่ดี คือคุณก็อย่าเพิ่ง <laughs> ผีผามเข้าไปชอบเขาละกันอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็ สองมุมนะครับส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องการเงิน ผมมองว่าเขาละเอียดเรื่องการถ้าจะหาเนี่ย อาจจะมันหาจะไม่ได้เยอะแต่ว่าเงินอ่ะเลขนี้มันเด่นงานใช่ไหมเงินมันมาพร้อมงานเพราะงานใหญ่งานเยอะโอเคเงินก็ตามแต่ถ้า เป็นเรื่องเก็บเนี่ยผมมองว่าเขามีรูปแบบการใช้จ่ายที่ ชัดเจนมากๆพอมันชัดเจนมันรู้ว่าเดือนหนึ่งต้องทำอะไรบ้างมันจะรู้ว่ารายจ่ายจะออกยังไงแล้วจะรู้ว่าจะต้องวางแผนใน การเก็บเงินยังไงอะไรเงี้ยผมว่าเขาเก่งในเรื่องของการเก็บเงินนะเพราะว่าเขาเก่ง ดูแลการเงินอะไรเก่งแต่ว่าการหานี่ก็ตามงานอะไรอย่างที่ผมบอกไปว่า ถ้าตั้งใจจะไปหาเนี่ย มันต้องได้แหละนะไม่มีทางไม่ได้ เพราะว่าเขารู้แล้วว่า ก็คิดมาเยอะแล้วว่าจะต้องทำรายได้จากตรงนี้ตรงนี้นี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมว่าก็โอเค นะครับในภาพรวมซึ่ง ถามว่ามันขัดกันไหม ผมว่าไม่ขัดนะ ผมว่าไม่มีเลขไหนขัดกันหรอกมันแค่เป็นธรรมชาติ เพราะว่าคนเราไม่ได้มีสไตล์เดียวตลอดอยู่แล้วยกเว้นคนที่มี0 9 9 9 9อะไรอย่างเงี้ยแต่9เองหมายถึงว่าเลข9เองหรือว่าเลขซ้ำที่เคยถาม ในเพจในอะไรใน YouTube ใน LINE ก็คือ เลขซ้ำๆน่ะ มันหมายถึงเลขเดี่ยวมันเลขซ้ำก็คือเลขเดี่ยวมันซ้ำๆกันนะที่ผมเคยบอกว่าที่ผมไม่ทำเลขตองนะเพราะว่ามันก็เลขเดี่ยวแต่ว่ามันชัดขึ้นเลขเดี่ยวเองมันก็มีหลายด้านนึกออกใช่ไหมครับเลขเดี่ยวเอง มันก็มีอย่างที่เลข5นอกจากสถิติก็มีเลขด้านอื่นนะมีความมีน้ำใจมีคนคิดเยอะคือมันก็มีหลากหลายอยู่แล้วแต่แค่มันชัดเจนแค่เลขนั้นเลขเดียวมันดูง่ายมันดูออกง่ายแค่นั้นเองแต่ว่า มันก็มีหลากหลายตัวของมันเองเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเลขไหนติดกันผมว่า มันไม่ใช่การขัดแต่ว่ามันเป็นการที่คนเรามันมีหลากหลายสไตล์ไง เลขมันก็สะท้อนออกมาแบบนั้น อย่างเงี้ยผมถึงบอกว่าเบอร์คนอ่ะมันมี10เบอร์หรือคนมี11เบอร์หรือบางประเทศมี12อย่างเงี้ยก็คือความชัดเจนความหลากหลายของคนน่ะมันเยอะ มันก็ไม่แปลกนะครับเพราะฉะนั้นขัดหรือไม่ขัดเราไม่รู้แต่ว่าแน่ๆที่ผมศึกษาเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันสะท้อน กรรมคนให้เราได้อ่านให้เราได้เห็นอ๋อ แต่ก็อย่างว่ามันสะท้อนมาก็ไม่ได้สะท้อนว่าดีหรือไม่ดีแต่เราสะท้อนว่าถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนดีก็จะสะท้อนประมาณนี้ไม่ดีก็จะสะท้อนประมาณนี้ซึ่งมันจะมีล็อกให้เราอ่านอยู่ นะครับก็ขอฝากไว้เท่านี้สำหรับเลขกลุ่มนี้นะครับน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้สนใจไม่มากก็น้อย ก็น่าจะเป็นเวลาสมควรแล้วนะครับน่าจะครบถ้วนกระบวนความขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับทั้งทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับแล้วก็ทางช่อง YouTube สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ